สวัสดีค่ะ กบไมโครเข้าพบพนักงานสอบสวนในฐานะผู้เสียหาย The iCon Group หลังเคยออกมาแฉผมโง่เอง คงเอาผิดเขาไม่ได้ ก่อนเล่าเบื้องหลังแม่ข่าย 8 ดีลเลอร์ เมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 15 ตุลาคม 2567 นายไกรภพ จันดี หรือกบไมโคร นักดนตรีชื่อดัง เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค โดยทันทีที่มาถึงเจ้าตัวได้บอกเพียงสั้นๆว่าในวันนี้ตัวเองเข้ามาให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายคนหนึ่ง จากกรณีบริษัท The iCon Group จำกัด ทั้งนี้กบไมโครเผยต่อว่าแต่ละครั้งที่เปิดดีลจะมีทริปโปรโมชั่นจูงใจให้เรารีดีลเลอร์ ถามว่าได้กำไรจากการขายของไหมได้ แต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันขายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าขายกับคนรู้จักของมันเริ่มคา ก็เริ่มมีการถวายพระ มีการแจกให้ญาติกิน พอใกล้หมดอายุก็เริ่มขายตัดราคา เวลามีคนมาขอซื้อไป อันนี้ยอมรับว่าผิด ทุกคนจะอยู่ในเงื่อนไขนี้หมด เพราะเอาทุนคืนบางส่วน เหตุผลที่เปิด 10 ดีลเลอร์เพราะอะไร ระหว่างที่ทำไป ช่วงเวลาที่ทำที่นั่นปีกว่าๆ เราจะต้องอยู่ในมนต์สะกดของเขาไม่เถียงไม่ถาม ทำตามอย่างเดียว ทำตามคนสำเร็จ เวลารีดีลเลอร์เขาจะมีอยู่คำหนึ่ง ถ้าคุณไม่เปิดใคร เขาจะปิดกับคุณ คนที่อยู่ในไอคอนจะรู้ดี เราก็ต้องเปิด แล้วพอดีมีเงื่อนไข ได้ไปเที่ยว มีไอ้นั่นไอ้นี่แถมมา เราก็เลยไป หวังว่าเราจะขายของได้ แต่ก็มีจุดหนึ่งที่เราขายของไม่ได้ เราไม่ได้ขายออนไลน์เลย สถานะคืออะไร ให้นิยามตัวเองว่าเป็นแม่ทีมชัดเจนครับ มีคนที่รักกันตามมาเปิดดีลเลอร์กับผม 8 คน ทั้งหมดที่ตามมาผมไม่เคยปิดการขาย เพราะขายไม่เป็น เขาเหล่านั้นมาสมัครเป็นดีลเลอร์ด้วยตัวของเขาเอง 8 คนนี้ทำให้เราเลิกทำธุรกิจ เพราะขายของไม่ได้ เขาพยายามไปขายทุกทาง จนเรามาดูว่ามันเป็นธุรกิจขายของออนไลน์จริงหรือเปล่า เราเริ่มดูว่ามันคืออะไรและค่อยๆถอยออกมา และหาข้อมูลเท่าที่พอจะทำได้ แอบถามกับสมาชิกที่ลำบากอันนี้เรื่องยาว เขาคิดว่าเราเป็นตัวการทำให้เขาเสียหาย เขามอบอำนาจให้ผมดำเนินคดี คือไม่ได้เอาผิด แต่ให้เราหาความเป็นธรรม จริงๆทุกคนอยากได้เงินคืน แต่คนไม่ได้อยากได้เงินคืนคือผม เพราะไม่เคยคิดว่าจะได้เงินคืน เรายังไม่รู้เลยว่า จะชนะคดีหรือเปล่า เรายังไม่รู้เลยว่าเราสู้กับอะไร ปัญหาใน The iCon Group มีมานานแล้ว แต่ไม่มีใครกล้าฟ้องหมิ่นประมาท อยากพูดนานแล้ว แต่มีคนโดนฟ้องหมิ่นประมาท คนที่โดนฟ้องคดีจะสิ้นสุดวันที่ 28 นี้ ก็รู้จักกัน ตนเลิกทำราวๆ เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ปี 2566 เคยเจอบิ๊กบอสคนไหน บิ๊กบอสจริงๆ มีอยู่คนเดียวคือบอสพอล จากนอกนั้นเป็นบอสรองลงมา เขาเล่ากันว่าพออยู่บนสุด ข้างบนจะมี 10 คน ตอนแรกเราไม่รู้เขามาจากธุรกิจเครือข่ายแท้ๆ หลังจากที่ทำงานอยู่ในนั้น เริ่มมีข่าวก๊อปสิทธิ์ พี่คนนั้นเคยทำบริษัทแล้ว นี่คือทีมที่เขามาด้วยกัน ซึ่งเขายืนยันตลอดว่าเขาไม่ใช่ธุรกิจเครือข่าย เขาจะใช้คำว่าแฟรนไชส์ มันเป็นการเปิดบิล ไม่ใช่ upline downline ไม่มีคำนี้ในบริษัท ไม่มีแม้แต่คำว่าแม่ทีมด้วยซ้ำไป ทุกคนเลยไม่รู้ว่ากำลังทำธุรกิจเครือข่าย ล้มกันหมดเลย อะไรน่าเชื่อถือที่สุด คือตัวเลขหรือผลประกอบการ 4,000 กว่าล้าน ในเวลาไม่กี่ปี อันนี้ไม่ใช่ความโลภ แต่มันคือการหาความมั่นคงในการทำธุรกิจ ถ้าเราจะร่วมลงทุนทำธุรกิจขายของออนไลน์กับใคร 4,000 ล้านไม่ได้มาจากการขายของ กว่าจะเข้าใจว่าไม่ได้มาจากการขายของ ต้องใช้เวลา คิดว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ไหม ณ เวลานี้เพิ่งจะได้ยินคำว่าแชร์ลูกโซ่ ถ้าแชร์ลูกโซ่ไม่มีใครทำหรอก เพราะมันไม่รู้ไงว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ แม้กระทั่งไม่รู้ว่าเป็นธุรกิจเครือข่าย ถ้ารู้คงมาไม่ถึงตรงนี้ ตอนนี้อยู่ข้างในพูดเรื่องเทวดาไหม ไม่รู้เลย โดนไปเท่าไหร่ ผมโดนไปล้านกว่า ของภรรยาตัวเลขประมาณไล่ๆ กัน รวมแล้ว 2 ล้านกลมๆ ก็ฝากถามว่าผมเป็นผู้เสียหายหรือเปล่า แล้วอีก 8 คน ลูกทีมคนละ 1 ดีลเลอร์ 8 คน คนละ 2.5 แสน ภรรยาผมก็พยายามช่วยขายของออกไป เอาทุนคืนส่วนหนึ่งให้ได้ พอมันมาหมดอายุ 3 เดือน คือทำยังไงก็ได้ ลังละ 2.5 หมื่น คืนมาได้ 8,000 ก็เอา ขึ้นเวทีมีสคริปต์ไหม มันมีกรอบ ผมไม่ใช้คำว่ามีสคริปต์ในการพูดบนเวทีที่ Impact 5 เดือนแรก บอกเลยว่าสุดชีวิตกับการขายของออนไลน์ มันจะมีวิธีพูด cheer up เจ้าของกิจการโค้ช ไม่ใช่สคริปต์ทุกคำ เป็นวิธีที่บอกให้คนอื่นรู้ว่าธุรกิจมันเปลี่ยนชีวิตเรายังไง มันมีวิธีที่เขาสอนเรา ซึ่งวิธีนี้คือธุรกิจเครือข่าย ถามว่าจิตวิทยาไหม ตอบไม่ได้ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ